สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหาตรงที่ว่าใช้ Google Chrome Browser นะครับในการท่องเว็บแล้วเวลาเราเข้า Facebook นะครับมีคนมากดไลค์กดโพสต์นะครับมี Activity ของเรามันจะมีเด้งปุ่มมุมขวาล่างของหน้าจอนะครับหรือว่าเข้าเว็บข่าวสารต่างๆหรือครับไม่ว่าจะเป็นเว็บข่าวกีฬาเว็บข่าวทั่วไปแล้วมันขึ้น pop-up อยู่มุมขวาเวลามี notification ใหม่นะครับเราสามารถทำการปิดได้นะครับสำหรับตัวบนตัว Google Chrome นะครับถามว่ามีวิธีการปิดอย่างไรนะครับขั้นตอนแรกก็ให้ทุกท่านทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ ปุ่มตัว Control ด้านมุมขวาแล้วก็เลือกในส่วนของเมนู Setting เมื่อเลือก Setting เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว Privacy นะครับ and Security ให้เลือกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ปุ่มในส่วนของ Site Setting เมื่อ Site Setting เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะเห็นคำว่าเมนู Pop Up and Redirect นะครับในส่วนของ Pop Up and Redirect มันจะมี สอง หัวข้อก็คือ not allow to send pop up นะครับในส่วนนี้กับ allow pop up นะครับสำหรับใครไม่ให้ allow นะครับมันจะมีเว็บไซต์ตรงนี้เผื่อเผลอไปนะครับอ่ะโทษทีครับตัว not allow นี้ก็คือกรณีไม่ให้ allow นะครับไม่ให้มี pop up ขึ้นมาแต่สำหรับใครที่เผลอนะครับไปเลือกติ๊กว่า allow to send pop up นะครับในส่วนนี้เราก็เว็บไหนที่เราไม่ต้องการเราสามารถคลิกไปที่ด้านหลังแล้วกด remove ได้เลยนะครับในส่วนนี้เราก็สามารถ ใช้งานตัวนี้ได้ก็คือมันจะไม่เด้ง pop up แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของตัวการเซตนะครับว่าไม่ให้ allow นะครับโดยเมนูด้านบนนะครับ default behavior ก็ต้องเป็น do not allow site send pop up นะต้องเลือกไปในส่วนนี้ตรงนี้ด้วยก็อย่าลืมเช็คกันนะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ